สวัสดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพบพบกับน้องอื่นอีกแล้วช่องน้องกอยเนาะด้วยเฮ้ยวันนี้ก็มาเบิ่งทางพอกไก่เนาะโดยเฮ้ย โดยเฮ้ย อ่ะ กไก่ ถ้าพอก็กำลังเกลือไก่เนาะเด้อ
ลงมาส่งเสือ
อันนี้คือไก่แจ้แม่เนาะเลย ไก่แจ้แม่น้องอื่นนะ อันนี้ไก่พอ โอเคเนาะเด้อฮะ เฮ้ยทั้งนี้กับนี้เนาะด้วย เฮ้ยบักลายของปะปังลูก เฮ้ย อันนี้คือไก่แจ้แม่น้องอื่นนะด้วย เฮ้ย โอ้ยจามเลย เฮ้ย เป็ดกะเนาะด้วย เป็ด เป็ดเจ็ดโตเนาะด้วย เป็ดเจ็ดโตเฮ้ยไก่น้อย เฮ้ยไก่แจ้แม่เฮ้ย เนาะด้วย ไก่แจ้แม่น้องอื่นเอาตัวหนึ่งไปใส่
ไปผูน่ะผู
อืม
มันยากผู มาตัวหนึ่ง
เห็นเนาะด้วย
ตัวหนึ่งกินไปหมด
อืม สอง สี่ห้าในนี้ไม่หาโตเนาะด้วยโอ้ ไก่ขาวเนาะตัวนั้นด้วย ตัวนี้ก็ไก่ขาวเนาะเออพ่อแม่นตัวนี้ไก่ดำ
นี่นี่
ไก่ตีพ่อน้องเอิญสิ ไก่โซฟาเนาะด้วย จะได้จะผลเสียตาข้างหนึ่ง
เพื่อนนางนั่ง เพื่อนน้องนาง
อืม เฮ้ย เนาะด้วย อยู่หลุมในสามตัว สี่ตัวแล้วนะ ห้าตัวหกตัว เจ็ดตัวแปดตัว เห็นแล้วด้วย อันนี้ไก่แจ้เนาะด้วย เพิ่นก็กินหมดแล้วเนาะด้วย ยังเนาะทางเนี่ย ไก่หัวจีกตัวนี้ ถือไก่มันใหญ่เตะเนาะเด้อตอนนี้ เฮ้ อันนั้นไก่ไว้หลุน พอพัน พอพัน ชุมใหญ่นี่กับพอพันแม่พันเนาะเด้อ ตัวนี้เพิ่นหากะลงมาจากห้างเนาะเด้อ เพิ่นลงได้จักมื้อสองมื้อสามมื้อนี่แหละเนาะเด้อ อันนี้ไก่สะแมเพิ่นเลี้ยงน้องเนาะเด้อสามตัว น้องก็แล่นตามก้นเพิ่นอยู่บ่ เอาหำเกลือเอาเข้าปลายเกลือเนาะเด้อ อันนี้ไก่แจ้พู้นอยู่บ่ อันนี้ไก่น้องอึ่งตัวนี้
ถูลงถูลง หาน้ำมาอีก ผูกขี้ไก่แถวนั้นถูลงพุ่น
อันนี้ไก่ เพิ่นว่าใหญ่จักเทื่อเนาะเด้อ สวัสด
หมาขุบเนาะไว้ที่
ี เลยคือเปียก
กระจูดกระจูดมาขุบอย่างนี้
สวัสดีน้องน้อย <laughs> เห็นยัง เจ้าเฉดยังเนี่ย เออเด็ดตัวไหนเนี่ย น้องน้อยเอ้ย อ่า
เก็บมาเด้อนี่งำเลย
เก็บเก็บ
แม่นเป็นล่างเพื่อใส่นี่ ใส่
นี่ก็มาเบิ่งทางน้องเลยเก็บขี้เหนียวเนาะเด้อบัดนี้
นี่เก็บได้นี่ลูกนี่กล้องนี่
เลยนะกล้องเนี่ยน้องน้อย
เก็บเบิดนะ เก็บแมวใส่ของมา เก็บลูกเก็บ เก็บเกี่ยวที่อันนี้นี่
เอาไม้เขี่ยวออกมาน้องน้อย เดี๋ยวไม้ค่ะ
รอดเขาเอาเลย
ลอดเขาก็ได้ ไว้ เบิ่งสิพึ่งทงให้
เก็บเบิดนี่ส่งเสือไอ้ก้อยนะ ถึงรถนะ
มา เก็บออกมาอยู่นะเด้อ เย็บออกมา
เออ
เนี่ยมันถึงใช่เอาพึ่งอยู่นะ
โอ้ยไม่ให้น้ำ
เอาไว้ น้องหนุ่ยตั้มมานะว่าตั้มเตียงว่ะ
เก็บใส่
มาเก็บซะ เก็บมา มาใส่มาใส่ เห็นไหม สวัสดีน้องก้อย เลย อ่ะ เก็บสันน้องน้อย ไปเก็บเลยในในตัวยาสีฟันนะ กับทงอะไรกัน เฮเวตัวนี้ก็เก็บซะ อีตัวนี้ก็เก็บซะนะ
อืม นั่นเนี่ย
ไว้สิเก็บซอย เอา เอา ชาวลง ไปมาเก็บทางในเพ่ ทางไก่ก็ยังกินหมดแล้วเนาะเลย เพิ่นก็เล่มกินห้ำเหลือแต่นั่นแหละเนาะเลย เก็บใส่น้องหน่อยนะ ฮะ
เจ้าคะเดี๋ยวจะถิ่มลงนี่ ลูกไว้เก็บมันเบิด เดี๋ยวดิ ถุงปุ๋ยนี่เอ้ย
ฮะ
ถุงปุ๋ยเอาถิ่มเขากูไว้ เป็นเปื่อยไว้
อย่าออกแล้วนะ ใช่
ถุงปุ๋ยฮะ
ปุ๋ยเขียว ฮะ ไม่ช่วยเขาเลย ถึง <coughs> ไม่เขาแล้วนะป้าลุง เก็บน้องหน่อยเก็บ เก็บได้ปะ ดาท้องเหลืองๆค่ะนะ ผู้อยู่ใกล้ๆพูนค่ะ เก็บมามา
น้องเก็บไฟเด้อ
ฮะ มาชุพึ่งท้องให้ นี่เอา เก็บใส่
จะต้องเก็บใช้ได้เลย
มา เอาเก็บใส่เรา เก็บมาเนี่ย
น้องนอน
อย่าคมมั่นใจไรได้ลงพระ ไม่ถึงน้ำคู่มือค่ะ ไปเก็บทางผูก็ได้พี่ออกมาทางพี่แล้วไปเก็บทางพุ่น เห็นอะไร เก็บมาเก็บมา
เออคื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 อพลาดเลย
เก็บมา
เออ เออ
ขึ้นเตียงอ่ะ
มันมืดมัน
เออมันมันออกมาแล้วล่ะ
หาเบิดระบาดนี่
เดี๋ยว
เอ้ยอยู่สวนข่อยนี่ก็มาเก็บให้แหน่
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่สวนข่อยเก็บให้แหน่เด้อสวนข่อยเด้อ จะไปเก็บให้แหน่เด้อ น้องหน่วยเด้อ
ไม่ใช่
อย่าบ่ได้เก็บสบู่บ่ค่ารอข่อยไปติ
ไป ไปเอาไว้ แนวมา
ใส่รอยใส่ ข้าเราเฮา
อืม
ไปเด้อไปเด้อ
เอาน้ำ เอาออกก่อนน้องน้อย เอาพอกระหดต้นไม้แล้วด้วยนะ หดต้นไม้ตัวที่เอามาวางนี่แล้วเลย นี่
รถเลย
เลย
หดไว้นี่ปลูก
นี่
นี่
ตัวที่ ตัวนี้ก็กำลังแตกใบใหม่ตัวนี้ กำลังแตกยอดแล้วเลย นี่นะเลย ไปเก็บเก็บ ทั้งไหน เก็บใส่ พี่มาเก็บตัวหมูพี่ พี่พี่เก็บตัวหมูแดงเลย หมูแดงเก่าผมไป
เจ้าคือยังย่างบ่ออกห้อยเถอะบัดนี้ ไปเสียให้เอาให้หดเอง เฮ้ย
หายเพิ่นยันแก
เที่ยวกับน้องหนุ่ยปลูกวาดนี่
เลย ซ้ำทางในดอกกระเจียวนะเลยพ่อ
ไปเบิ่งน้องก้อยอนามัยเฮือน
เข้าไป เออเข้าไปรถ
นี่คือบ่หดทางพี่
หมายเพิ่นมักเขา เพิ่นมักความลำบาก
คือหมักหมุนทางนั้นวะ
ไปเงี้ยซะ เดี๋ยวฮะพี่พี่พี่มาใหม่
ตายหรือว่ายัง
เห็นบ่เอามายังเห็นลิ้นอยู่
ใช่เลย
เออยัดให้
เอาว่าตอนนั้นก็
ตัวไหน
นี่นะ
ใช่
นี่นะ
จะใช้
จะมาเอาจะเกินเลยนะ
เอา เอา เอาเร็วนะ ไป ออกมานอกมันนะ เออปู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 น้องหน่อยค่ะ
เออ จังหวะเย็ดทาง
เออเอาไปเก็บ เก็บเก็บ เก็บแล้ว เก็บเก็บ เก็บสามารถเห็นยังอ่ะ เก็บเก็บ เก็บใส่
มา ตอน ก็ จะใส่ที่นู้น ใส่ คุณช่วยด้วยนะเลย
เอาพี่ เอาพี่ชิพึ่งไง อ่า เอาเอายัดใส่ พึ่งออกน้ำขังหนึ่ง
ตัวนี้
ไป เอาพึ่งให้ เอาไปก่อนนะ
มาเก็บทั้งหน้าจริงวะ
เออไป อันพวกนกตูเนาะด้วยพวก เขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะด้วยพวก อันกระกก มักบวบมักเอื้อเนาะด้วยพวก ลามไปเบิดเนาะด้วยพวก อันนี้คืออันนั้น ของแม่หวานแต่เฮิงแล้วเนาะโดย อันแบะเขามากินแล้ว เพิ่นก็นั่นเพิ่นก็ตาย ฮะ ตายฝนตกใส่แล้วก็แตกขึ้นอีกนั่นเลย ใช่ ใช่ เอาเบิดทางกกดอกกระเจียวเนาะด้วย เฮ้
ไก่งามเนี่ยมียอดอยู่แล้ว
โดย
หดแถมยังหดอีก
โดย
แตกยอดขึ้นเลย ฟืดขึ้นเลย
ฮะ
ก็ที่หดแต่มืออื่นกับ อันนี้ในกระยาแหละ แตกยอดขึ้นเลยเห็นไหม
โดย
แตกยอดขึ้นเลย
โดย เนี่ย
ตัวใดเขาปล่อยยอดให้แห้งขึ้นมาเลยเห็นไหม
โดย ลายกกเติบเนาะด้วย
เออกันบุค่าอันเบี้ยทุเรียน
มีดอกไม้เนาะ
เจ้าในห้วย มันก็เต็กแล้ว เอามาอีกก็ได้
เลย หลายกกเติบ
มันไม่ตาย
เนี่ย เนี่ย เนาะได้ ก็มีหลายเติบเนาะเลย เราอื่นบ่ได้นับว่าจะกก น้องก้อยเพิ่นก็ยังอนามัยเฮือนอยู่เนาะเลย
เอาที่ได้นะ โถกจากจาก เลย
เราก็ถามไปเบิ่งตอนน้องก้อยอนามัยเฮือนเนาะด้วยเราก็ไปเบิ่งกันเลย
ก็สิได้ก็สิได้ มาจาก เฮ็ดมาแล้วแล้วก็ ช่วยหนา ก้อยกับอัดเนาะ สนะจากสบู่ข้ารอบอกต่อ รีวิวให้เด้อ ว่ามันสิขาวอีหลีบ่ เอาก็ มานั่นจากรีวิวบ่รีวิวเลยเว้ย เอาก็สิลองใช้ลองเบิ่งซื้อมาเลย ก้อนห้าสิบ เอาก็สิไปสั่งน้องก้อยผู้เพื่อนเนาะไป นุ้ยเจ็บในคอดิ เอามาสีเหลืองสียังนี่แดงสีพับนี่
เนาะด้วย
เออ เอากระติกแดง เอากระติกแดงทูดทุกคน เดี๋ยวหน้าใครหน้าใคร กล้องนี่นี่กล้องนี่นี่ แล้วก็สิมาสั่งน้องก้อยเนาะเนาะ ให้เป็นเห็ดเวียกเพื่อน เออเก็บเก็บ โตดีน้องด้วย เอาของออกเอาไปไว้ให้แม่อยู่พุ่น เอาไป เออ ผักกระติกเอาไปไว้ผักกระติก ไว้อยู่ใน เออทูดไปเอาน้ำมาสาดใส่ น้ำเบิดแล้วบ่น้ำน้ำ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกเขาแล้วเนาะพวกเนาะ สิมักนะ จากสบู่ผู้ข้ารอ กระเทินซื้อมาแล้วก็ใส่ใส่มันคุ้มค่าใส่ไปเลี้ยงแบะใส่ไปเลี้ยงงัว
เนี่ย
แล้วเอายับไปนะแม่เตาฮะ
อยากอยู่เลย
เอาเตาเตาเตา ยับไปเตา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  ยับไปเออ บ่บ่ไปยับไปทางนั้นยับไปทางพูน บ่ เอาตั้งยับออก นี่ยับมาทางพี่ เอาขี้
เห็นนะด้วย
นี่ก็เขาก็สิมาจัดการน้องก้อยเนาะ จัดระเบียบเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง
นะไอ้ทางนั้นหน่อยอะ
โอ้ยไว้จักเก้านาทีสามสิบนาทีนะเอาก็พอดีมาเบิ่ง ให้เพิ่น เนี่ยเนาะ
นะ
สะอาดเลยให้เพิ่นพัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง พัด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 
นะใช่
สุกลงสุกลงน้ำค่ะ ข้าวหน้าใส่ยังถ้วยล้างบ่วงอีกล้างถ้วยล้างบ่วงอีก พัดพัดพัดเออพัดพัด เออพัดพัดพัด พัดเออพัดลงแห้ง ให้น้ำมันลงนะ เหี่ยมลงนะ บ่คือว่ากินเข่าอยู่บ่มีแห้งบ่ ว่าเงินผิดก็ได้อยู่ น้องนุ่ยวะน้องนุ่ยก็ เอาออกไปถิ่มนอกพูน้องนุ่ยเอาออกเขี่ยออกไปถิ่มแล้วพู
นะ
เบิ่งน้องนุ่ยขึ้นขี้ต่อ
ทางนั้นเลยอะ
เอาเอาเอาถิ่มนะแม่ตัวนี้ฮะแทงไว้ยังไงนี่ นี่นี่แทงไว้ยังไงนี่ นี่นี่นี่
แพงไว้เฮ็ดบ่อนปลูกดอกไม้วะ
จัดการน้องนุ่ยต่อ เออเก็บเก็บใส่เก็บใส่เก็บใส่กระเป๋า
นะ
ท่อท่อเลี้ยงเลี้ยงนี่เก็บเก็บน้องนุ้ยนี่ท่อนี่ มันบ่สะอาดนี่ ไว้ ไว้ไว้ไว้นี่นี่นี่เฮียนี่ เก็บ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  เก็บไว้ไว้เนี่ยไว้ไว้เนี่ย เก็บไว้ไว้เก็บไว้ไว้
ยัดใส่
ตัวนี้มันเปื่อยได้พี่มันพี่น้องเก็บตั้งใส่ก็ได้เอ้า อันนี้ข่อยคือเหี้ยวะ
น้องเพิ่นเฮ็ดเหียว่าเล่นน้องนางเพิ่นเอาไปเล่น
นั่งเอาไปลิ้น สักหน่อยจะเอาไป
ยัดใส่
เก็บเก็บเก็บ เก็บใส่นี่ท่อนี่ เก็บใส่ไปไว้แน่ฮุบใส่ปึ๊บรถ คืออันนั้นแท้ คือลีลาแท้วะ นี่นี่เก็บใส่เก็บใส่นี่ เก่ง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  เพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องอนามัยเฮือน
เก็บใส่
ไปไปให้แม่นุ่งให้เด้อ ตอนนุ่งให้มันแน่อันให้น้องนุ่ยไปเก็บขี้เหงื่อนะฮะนี่เก็บเก็บนี่นี่เก็บเก็บนี่ เก็บเก็บเก็บ นอกจากเขาสั่งน้องหนุ่ยเก็บขี้เหงื่อแล้วเนาะ
ไป
เราสามารถ ล้างหน้าออกพ่อแม่พี่น้อง
เลย
ว่าใช่แบบ
คนเก็บทั้งหมู่ทั้งแม่อยู่
เก็บทั้งแม่อยู่พูลูก ขาวบุขาวก็มาเบิ่งกันพ่อแม่พี่น้อง ซื้อมาแล้วต้องใช้
ในหนวดเจ้าค่ะ
กัดขักกัดดีใส่ดีใส่จริงพ่อแม่พี่น้อง มีขู่คดคดนะเฮา คดพักเฮานี่ อืม อ่าน้องกอยแส่เสือน้องใส่น้ำอีก อืมมีหอดบ่วงว่ะ
เสือคนถ่ายคลิปคือตี้
ฮะ
นี่
เนี่ย
อืม
บุญแมนเด้อ
เสือน้องหนุ่ยนุ่งว่า
เห็นว่าเป็นเสืออ้ายแล้วเอาเสืออ้ายไปแส่วะ ผัดจับผิดเป็นเสือน้องหน่อย
อร่อยเป็นขนมใส่
เราก็สิหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้อง หน้าขาวกระจ่างใส นี่พ่อแม่พี่น้อง
ขอกล่าวว่าสวัสดีสวัสดีปาลุงเบิร์สุขุสุคนเนาะ
นี่ล่างบ่บ่ได้แม่ไปล่าง
ได้
แต่กำ
ปาลุงอยู่ดีไม่แห้ง
กำกำพัด
ครับแข็งแข็งร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทำเสาไหลเข้ามาแรงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น
ล่างเนี่ย อย่างมันเป็นเนี่ย
เราวาสนาเป็นหอมโพงแสงหลวงให้ล้านตลอดไป สาธุบ๊ายบาย